โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย ฉันลื่นล้มอีกแล้วเหรอ ตายแล้ว ลื่นล้มลงมาในท่อ ต้องต้องหาทางออกให้ได้เลย เจ้าหนู ว้าย มีตุ๊กแกอยู่ในพิษด้วยเด้อ แต่ว่ามันเหมือนจระเข้เลยนะ แต่มันก็เป็นตุ๊กแกแหละ เอ้า Choose wisely เลือกอย่างชาญฉลาดเหรอ อ้าว ไม่เป็นไรขอขีดแล้วกัน นั่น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 อันไหนวะ อันไหนวะ อันไหนวะ อันนี้เปล่า โอเค โหเราต้องกระโดดข้ามจระเข้ตุ๊กแกผสมพันธุ์กันเหรอเนี่ย ตายแล้ว และพี่เดี๋ยวนะ แล้วมีโถส้วมอยู่ข้างบนนั้นด้วย แปลกจังเลย มีเขาวงกตด้วยเหรอ น้องหนูอันนี้มันคือใครอ่ะ ไอ้ น้องหนูตกใจหมดเลย น้องหนูจับสแกร์ทางอันตรายมากเลยนะเนี่ย อย่าบอกนะว่า เลือกอย่างชาญฉลาดอีกรอบนึง นั่นว่าแล้ว เลือกอย่างชาญฉลาดอีกแล้วเหรอ อ๋อ อันนี้โอเค เอาโอเค พอเดาออกอยู่นะ อันนี้มันกองหนังสือพิมพ์เนี่ย แล้วก็มีเศษขวดเศษขยะเต็มไปหมดเลย ถึงทางออกหรือยัง โอ้ตายแล้ว น้ำกำลังไหลออกมาด้วย แต่พูด อุ้ย ตายแล้ว มีใครรู้บ้างว่ามันคือจระเข้หรือตุ๊กแกกันแน่เนี่ย เดาไม่ออกเลย มันรองับเราอยู่ข้างล่างซะด้วย เราพลาดไม่ได้ด้วยนะเนี่ย อ้าว สวัสดี ช่วยฉันด้วย เธอก็โดนกล้วย ลื่นลงมาเหมือนกันเหรอ เคเวอร์โซฟเหรอ โอ๊ย ตายแล้ว แย่เลย และเพลงประกอบก็หลอกหลอนเหลือเกินนะ แสดงว่าจระเข้ตัวนี้มันรู้อยู่แล้วว่าต้องมีคนตกลงมาตายแน่ๆเลย เพราะว่าดูจากการโผล่ออกมาแล้วเนี่ยมันคือมันตรงล็อกเลยนะ คือถ้าเราหล่นลงไปเรามีโอกาสสู่ขิตแล้วก็โดนงับตายไปเลย โอ๊ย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 เพดานมันต่ำเกิน เฮ้ย ต้องค่อยๆไปนะว่าอะไรอะไรอะไร โอ้ดีนะเนี่ยที่โดนจุดเซฟก่อนไม่งั้นเราต้องขึ้นมาใหม่ยาวเลย อันนี้คืออะไรอะ เราต้องโดดไปข้างหน้าเหรอ โอเค โอ๊ย เราประมาทเกินไปนะ เอามา ปึ๊บ โอเค อันนี้คืออะไร อุ้ย โฆษณา อุ้ย โฆษณาทำให้เราตายเลย น้องหนูกำลังจับกลุ่มกินชีสอยู่เหรอเนี่ย เห็นน้องหนูตลอดทางเลย อ๋อ แล้วหลบหนีมาได้สำเร็จแล้วเหรอ Escape the Movie Theater แล้วก็มีเอ่อ Show off your skin skill นะคะ อันนี้คืออะไรอะ รับฟรีเหรอ อ้าว มารับฟรี มีกาแฟด้วย โอเคนะคะ เราออกมาจาก เอ่อ ท่อได้ก็โอเคแล้วนะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง GamexCaster ด้วยนะ ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ